เราจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีหน้าตาแบบค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวใช่ไหมเฟี้ยวฟ้าวแบบว่ารุ่นใหม่ลบเหลี่ยมลบ มุมต่างๆแต่ลองคิดดูว่าถ้ารถยนต์คลาสสิกรุ่นเก่าๆเนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะเกิดขึ้นมาแล้วแน่นอนนะคะหลายค่ายกำลังพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆดีไซน์สวยๆล้ำยุคล้ำสมัยแต่ มีรายงานว่ามีรถคลาสสิกกว่า สิบห้า ล้านคัน จะถูกทิ้งให้ล้าสมัยอยู่ในอดีต ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง Zero Labs Automotive Zero Labs Automotive เขาเขาเลยบอกว่ารถคลาสสิกแบบนี้ไม่อยากจะให้ทิ้งไปค่ะ เลยผุดไอเดียทำให้รถคลาสสิกเปลี่ยนเป็นรถยนต์พลังงานสะอาดแบบใช้ไฟฟ้าได้ค่ะ Zero Labs Automotive เปิดตัวแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบแห่งแรกของโลกมีดีไซน์เป็นรถรุ่นเก่ารถคลาสสิก เพื่อจะลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแบบเดิมมาใช้ไฟฟ้าแทนเขาแบบเขาทำยังไงเขาเอามาเอามอเตอร์ของรถยนต์รุ่นเก่าออกหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นใส่แผงแบตเตอรี่เข้าไปแทนค่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมคือเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเอาตัวถังเดิมมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนฐานหมดเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปด้วยนะคะ การพัฒนามาใช้ระบบไฟฟ้านี้ไม่ใช่แค่การลดมลภาวะนะคะแต่ยังสามารถเพิ่มสมรรถนะให้กับรถยนต์ด้วยโดยจะสามารถวิ่งได้ระยะทางเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบห้า ไมล์หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เทียบกับตัวก่อนหน้านี้ที่ใช้น้ำมันส่วนประสิทธิภาพโดยรวมก็จะเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากรถยนต์แบบเดิมที่ใช้น้ำมันพอมาปรับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประสิทธิภาพเพิ่มด้วยขึ้นเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะคุณแม็ก
โอ้อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เห็นเห็นจากในรูปที่เอามาโชว์กันนะครับ เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลเลย <laughs> คือดูแล้วมันคลาสสิก แล้วก็เอ่อ ผมว่ามันมันดีตรงที่เรารักษาเหมือนเมื่อกี้ที่พี่พี่ตาบอกเลยครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยของในอดีตเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีไปซะหมด มันแย่ไปซะหมดดิจิตอลมาต้องเปลี่ยนทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่อันของสิ่งใหม่ๆให้ไม่ได้อะครับ ก็คือเนี่ยแหละครับก็คือแบบ
อืม
emotional หรือว่าประสบการณ์ต่างๆ หรือเรียกว่าหลายอย่างของรถคลาสสิกเนี่ย คนที่เล่นรถคลาสสิกเนี่ยจะจะเห็นตรงกันเลย บางบางคันเนี่ยแพงกว่ารถรุ่นใหม่ล่าสุด แพงกว่า Tesla ตัวใหม่ด้วยซ้ำไป แล้วก็อันนี้แอบเสริมนิดนึงก็คือผมแอบเห็นว่าใน
เออ
ในเมืองไทยเองก็มีคนเริ่มรับทำ รถเก่าๆเนี่ยรถคลาสสิกให้เป็นรถไฟฟ้า เริ่มแปลงให้เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นอีก
อ๋อ
solution หนึ่งที่น่าสนใจเลย แต่เพียงแต่ว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยก็อาจจะต้องมีข้อจำกัดบางอย่าง อ่าอย่างเช่นอ่าตัวแชสซีมันเข้าตรงกันไหมปรับ แบตเตอรี่ยังไง แล้วก็อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เราก็อาจจะต้องทดสอบเยอะหน่อยเนี่ยครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวผมเองผมก็ใช้รถค่อนข้างเก่านะครับ พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออ อันนี้อาจจะเอา EV มาใส่ตัวรถที่แบบคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยทำให้เราเห็นแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ต่างออกไปเมื่อเวลาเราพูดถึงรถไฟฟ้า
เออ
ครับผม
คุณนททศพลมาแล้วค่ะ คุณนทบอกว่าการนำรถคลาสสิกมาเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้ากำลังนิยมมากในแคลิฟอร์เนียครับคิวยาวมาก อ๋อแคลิฟอร์เนียเขาทำแล้ว แต่อันนั้นคือแบบว่าเอารถคลาสสิกของเราเองอะไปปรับเปลี่ยนใช่ไหมเนาะอย่างอย่าง
น่าจะคล้ายๆเหมือนเราเอาไปติดแก๊สเลยพี่สมัยก่อนที่
อ๋อ เออเออเออ
<chuckles> เอาไปติดแก๊สแต่อันนี้มันทำเรื่องใหญ่กว่าเหมือนรถของเล่นเลยนะครับพี่ตาเหมือนถอดถอดฐานออกมาจากตัวตัวถังออกมาจากตัวฐานแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ตัวแชสซีเปลี่ยนทั้งหมดอ่าไอ้พวกนี้มันผมว่ามันต้องน่าจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องจุดศูนย์ถ่วงพวกอะไรพวกนี้ระดับหนึ่งอะครับเพราะว่าเอ่อศูนย์ถ่วงของรถมันเปลี่ยนหมดเลยนะเพราะว่าแบตเตอรี่มันค่อนข้างน่าจะมีน้ำหนักค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยครับก็ก็ต้องมาดูกันแต่แน่นอนประสิทธิภาพพอมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าครับข้อที่ได้เปรียบกว่าเครื่องยนต์น้ำมันก็คือไอ้ชิ้นส่วนที่มันขยับได้เนี่ยมันลดลงมหาศาลคือสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะประกอบเป็นรถหนึ่งคันอาจจะต้องมีเอ่อเรียกว่าส่วนประกอบเต็มไปหมดเป็นพันๆที่เป็นพันๆชิ้นแต่ว่าพอเป็นมอเตอร์ปุ๊บไอ้ส่วนที่มันต้องสึกหรอส่วนที่มันต้อง
เออใช่ใช่ใช่ ค่ะ เออเออ อืม อืมอืมอืม ค่ะ อืม
maintenance เนี่ยโอ้โหมันดีขึ้นมหาศาลเลยครับพี่ตา